ครับสวัสดีทักทายยามมื้อแลงเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ อ่ามื้อนี้มามามาเบิ่งงัวพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ใหญ่หัวหลุนใหญ่ครับนี่ครับนี่งัวพ่อพันธุ์เนาะ
แอบแปด
ราคาย่อน เจ็ดอยู่น้อยๆนี่ล่ะเพิ่นว่า เจ้าของบ่อยู่ร้อยไทย
อาไปหนูอาไปมัว หนูอาไปมัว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 
มีหลายชุดหลายตัวเลือกหลายราคาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไปมัว
ขอบคุณผู้ติดตามน้ำครับผู้คอมเมนต์สอบถามเขาเนาะ
ไปมัว ตัวไหน
สวัสดียามมื้อแลงครับ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
มื้อนี้บ่ได้ไปไสเด้อมื้อนี้
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อยู่บ้านครับมื้อนี้อยู่บ้านครับ บ่ได้ไปไสครับ
ฮู
ราคาตลาดกัด บ่ท่านอยากฟังปานใดหรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าตลาดวันอาทิตย์เดี๋ยว จะอัปเดตราคาสนามตลาดให้ฟังเนาะราคาจะเป็นจังไดเนาะ ราคาซื้อขายเฮาในห้อยเฮาจะขึ้นหรือจะลงจังไดล่ะบ่ฮู้ละ เดี๋ยวจะพารับชมรับฟังเบิ่งวันอาทิตย์เนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อพ่อผู้เจอกันครับ เดี๋ยวมื้อนี้ยามมื้อแลงเดี๋ยวมาทักทายกันครับ อ่าชมบรรยากาศยามแลง คอกพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ โอ้ งัวใส่หน้ากากก็มีนะครับนี่ งัวผูครับงัวผูหน้ากากผีครับหน้ากากผี หน้ากากผีตาโบเห็นบ่นี่ เห็นบ่ลูกนี่ผีตาโบนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่งัวขาวหน้ากากผีตาโบทาแป้งเห็นบ่นี่ งัวทาแป้งเห็นบ่ ฮะ
ตาแปดบ่
เอองัวทาแป้งนี่งัวแม่แม่ลูก
หีตาแปด
อันนี้คอกนี่เพิ่นปล่อยเนาะปล่อยเลยครับนี่เพิ่นปล่อยปล่อยเข้าปล่อย
ตัวไหน
อยู่น้ำกันเนาะ อ่า
มีตาบัวหนีมีปีตาโบโอตา
ขอบคุณ เอฟซี ทุกคนทุกท่านเนาะที่เขามารับชมรับฟังครับ
มีตาโบถอน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตาม ทางสองทางข้าเองนี่ไงครับ คือเก่าครับ นายห้อย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ บ่ว่าแต่นายห้อยล่ะ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะสวัสดีทักทายทุกคนเนาะ ครับเดี๋ยวงัวหัวหลุนหัวผูงัวผูครับโซนงัวผูครับนี่ อันนี้พอพันใหญ่เพิ่น รอดลักเจ็ดลงมาน้อยๆเพิ่นว่า หกกัวครับหกกัว นี่ครับนี่ โอ้ตัวบึกบึนบักใหญ่เลย หนาปึด ใหญ่ อันนี้ล้อ
บุญมีเอา
หญ้ามั่งนี่ครับ
อู
เพิ่นได้อาหารไปแล้ว ชุดหนึ่งรอบหนึ่ง
เอา ออกหน้าว่า
เดี๋ยววันอาทิตย์ครับเดี๋ยวอัปเดตราคาอัปเดตสนามให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ผมอยู่บ้านครับบ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ตลาดบ่ได้เข้าเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวอัปเดตเบิ่งราคาพุ่นละวันอาทิตย์พุ่นละ อัปเดตเบิ่งสนามโอ้
เออหนูอ่อนเนี่ย
ครับครับ อันนี้ฟาร์มของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
บ่
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
หนู ตีโดนเลย
ครับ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 อ่ะ บรรยากาศคอกสอง ไปเบิ่งคอกแรกเดี๋ยวเพิ่งพญาหูเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพญาหูใหญ่หูใหญ่เนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่งไปเบิ่งพญาหูใหญ่ครับ ทายาท บอยอุบลเพิ่นครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อยู่บ่เนาะโอ้อยู่อยู่ครับยังอยู่อยู่ นี่ครับนี่ พญาหูครับโอ้ย หูแท้ๆเลยล่ะ
หัวแดกตีบัว
อืม นี่ครับนี่พญาหู
ไปหาบัวเด้อ
ทายาท บอยอุบลยังยังหลงเหลืออยู่เนาะพญาหูครับพญาหู
เด้อแม่ ถ้าไปหาบัว
งูหลักแสนนะครับนี่
เด้อ มาเนี่ยตัวตัว
แต่ก่อนละหลักแสนแหละครับ
ตัว
ตอนนี้เหลือหลักหมื่น
มาตัวตัว
นี่ครับง้อผูครับง้อผูตัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยว
อยู่ในขอก
พ่อหนูจับหน่อยหน่อย
ออกมาขอกใหญ่จนเถินเลยล่ะ ครับ
อ่ะ
เอาเอาเอา งัวตื่นงัวตื่น ปะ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 
ว่าตู
เอองัวตื่นงัวตื่นปะปะ
อันนี้มั่วตู
ครับเดี๋ยวอัปเดตเบื้องราคาสนามวันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวพบพอพบเจอครับ
หา แนนมา
สำหรับมื้อนี้ โอ้บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
คุยหน่อย
สวยงามเลยครับ ติดปลามัน ปลาเขาปลามัน ยามมื้อแลงเนาะ ท้องฟ้าสวยงามครับ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาเนาะ เกษตรกร
แม่แลด
ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวอัปเดตราคาให้เบิ่ง วันอาทิตย์ครับ สำหรับมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเลือกกดติดตามคอมเมนต์สอบถามราคากันเนาะทักทายกันครับ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่น้ำด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ